สวัสดีครับ วันนี้ DK อะไหล่แต่งนะครับ จะมานำเสนอชุดคิท 59 มิลนะครับ ของเวฟ 125 นะครับ มาดูในชุดกันนะครับ ในชุดก็จะมีนะครับ ลูกสูบนะครับ ขนาด 59 มิลนะครับ ปาดหัวหลบวาล์วให้เรียบร้อยครับผม แหวนลูกสูบนะครับ สลัก พร้อม คลิปล็อกลูกสูบนะครับ ปะเก็นชุดบนนะครับ แล้วก็ เสื้อสูบครับ ตีปอก คว้านเงาเรียบร้อยนะครับ ราคาชุดนี้นะครับอยู่ที่ราคา 2,000 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่ง EMS นะครับ สนใจติดต่อได้ครับผม DK อะไหล่แต่งครับผม 090-0417151 ครับผม